เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะฮะในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะฮะเรื่องที่เอ่อทางเอ่อช่อง Ricky เนี่ยเขาได้ทำคลิปออกมานะฮะนั่นก็คือ Supercell Store นั่นเองนะครับซึ่งเอ่อเจ้า Supercell Store เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะสามารถซื้อเพชรซื้อเหรียญแล้วก็ซื้อฟาร์มพาร์ทเนี่ยส่งให้คนอื่นได้แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งสิ่งที่เขาจะอัปเดตเพิ่มเข้ามานี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าวันไหนนะฮะแต่เขากำลังทยอยทำเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีใช้แค่บางประเทศเท่านั้นนะฮะซึ่งสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีนะฮะคุณผู้ชมนะซึ่งเออถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีนึงเนาะนะแต่ว่าเออในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสิ่งนี้กันก่อนนะครับก็คือเขาจะทำการเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมจะอธิบายง่ายๆก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อฟาร์มพาร์ทนะฮะในซีซั่นนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเราซื้อในเกมเนี่ยปุ๊บมันก็จะจบแค่นั้นนะคุณผู้ชมแบบเราก็จะได้ฟาร์มพาร์ทนะฮะแต่เราไม่สามารถซื้อฟาร์มพาร์ทให้คนอื่นได้นั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อฟาร์มพาร์ทให้คนอื่นเนี่ยเราต้องไปซื้อใน Supercell Store นะฮะในเว็บเนาะนะครับก็เดี๋ยวผมก็ค่อยมาทำคลิปบอกอีกทีแล้วกันตอนมันมานะฮะซึ่งให้เข้าใจง่ายๆนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถซื้อฟาร์มพาร์ทส่งไปให้คนที่เราอยากจะซื้อให้ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะซึ่งเขาก็จะได้ทำการเพิ่มเข้ามาในเร็วๆนี้นะฮะซึ่งเออเราก็ต้องรอติดตามนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะใช้ได้วันไหนเนาะนะฮะก็ต้องรอดูกันเนาะนะฮะก็ซึ่งระบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันดีมากเลยนะคุณผู้ชมนะครับมันดีมากนะฮะเราแบบสามารถซื้อเพชรหรือว่าเออซื้อแบบฟาร์มพาร์ทเนี่ยให้คนอื่นได้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆเลยนะผมชอบมากนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะได้เออทำการเนี่ยเพิ่มเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยวันไหนเนาะนะครับเพราะว่าเออตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปดูเนี่ยก็ยังไม่มีประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมนะยังไม่มีของประเทศไทยนะตอนนี้ก็ยังเป็นแค่แบบพวกเอ่อประเทศในพวกทวีปยุโรปอยู่นะฮะเอเชียยังไม่มีเนาะนะครับก็ลิกกี้ก็ได้ทำคลิปบอกออกมาเนาะนะฮะใครที่สนใจนะฮะอยากจะดูเอ่อรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ไปดูได้ที่ช่องลิกกี้นะครับหรือว่าไม่ไปดูก็ได้นะครับดูคลิปผมก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละเนาะนะครับก็คือหลักๆเนี่ยเขาจะแบบเพิ่มระบบนี้เข้ามาเนาะนะครับก็ รอดูนะครับรอติดตามดูนะครับมันเป็นระบบที่ผมมองว่ามันเออมันดีมากนะครับและมันทำให้แบบว่าการเออซื้อฟาร์มพาร์ทเป็นรางวัลให้คนนั้นคนนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็เมื่อเราซื้อเสร็จนะถามว่าเออมันจะไปให้คนนั้นยังไงนะก็คือเราต้องแบบว่าเหมือนกับใส่แท็กฟาร์มหรือไม่ก็เออใส่อีเมลของของฟาร์มเพื่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องรอเออมันมาอีกทีหนึ่งในประเทศไทยเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนั่นเองนะครับเนาะคือสมมุติปุ๊บเราผมอยากจะซื้อฟาร์มพาร์ทเนี่ยให้กับเอ่อฟาร์มสำรองของผมนะครับผมอยากจะซื้อฟาร์มพาร์ทให้กับฟาร์มรองของผมนะครับผมก็ ทำการซื้อในเว็บนะครับ แล้วผมก็จะทำการเออเหมือนเขาจะให้ใส่แท็กบ้านนะ ไม่ไม่แท็กบ้านก็จะเป็นเอ่ออีเมลเนาะนะครับอีเมลที่เราใช้ล็อกอินกับฟาร์มนั้นเนาะนะครับซึ่งการซื้อกับเออ Supercell เนี่ยมันปลอดภัยนะฮะมันปลอดภัยแล้วก็มันเออมันเป็นเอ่อทางการเนาะของเกม Hay Day นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ แล้วก็เอ่อช่องทางการชำระเงินนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเอ่อพวกเอ่อบัญชีธนาคาร True Money Wallet อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอดูอีกทีนะครับ เขาจะเพิ่มเข้ามาเนาะนะฮะเดี๋ยวเอ่อเมื่อมันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิปบอกให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยเนาะนะครับ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับฟังไว้นะครับเพราะว่าเออมันก็เป็นมันไม่ใช่ข่าวลือแล้วแหละนะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาจะเพิ่มเข้ามาจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบระบบใหม่นี้เนาะนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงนะฮะเกี่ยวกับเอ่อระบบใหม่นี้นะที่ตัวเกมก็จะเพิ่มเข้ามานะฮะก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เนาะนะครับก็เดี๋ยวไว้มันเข้ามาประเทศไทยนะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวจะรีบมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้เนาะนะครับฟาร์มพาสซีซั่นใหม่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะก็เป็นไงกันบ้างครับของขวัญถูกใจกันบ้างหรือเปล่าเนาะนะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย